สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel NAMIXX วันนี้มาอยู่กับผมในเกม Honkai Star Rail คลิปนี้เราจะสอนวิธีเล่นและ Build ของ Cyrene แบบเข้าใจง่าย gameplay ของคุณจะง่ายขึ้น และสนุกขึ้นอย่างแน่นอน ก่อนอื่นเราจะมาทำความรู้จักกับ Cyrene กันก่อนเลย เธอเป็นตัวละครสายความทรงจำที่สามารถแจก True Damage Crit Damage พลังงาน และอื่นๆอีกมากมาย มีเงื่อนไขการใช้ Ultimate ที่ไม่เหมือนใคร แถมตัวเธอเองยังทำ damage ได้อีกด้วย และที่พิเศษสุดๆก็คือ มี skill เฉพาะตัวให้กับผู้สืบสายโลหิตทองทุกๆคน แต่ก่อนอื่นเลย พวกเราจะต้องมาทำความรู้จักกับ หวนรำลึก และหลังจากนี้ผมขอเรียกว่า Stack Ulti เราจะต้องเก็บ Stack นี้ให้ถึง ยี่สิบสี่ ถึงจะสามารถใช้ Ultimate ได้ เพื่อนๆสามารถสังเกตจำนวน Stack ได้จากช่องที่เป็นรูปหัวใจ หรือจะดูจากตัวเลขตรงไอคอน Cyrene ก็ได้ ซึ่งเงื่อนไขในการเก็บ stack ตัวนี้ก็มีอยู่เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบาย ตอนพูดถึง skill และพรสวรรค์ต่างๆของเธอ และสร้างความเข้าใจไปพร้อมๆกัน การโจมตีปกติจะสร้าง damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จาก เอช พี และได้รับ stack ulti หนึ่งหน่วย ต่อมาจะเป็น skill ต่อสู้ skill นี้เมื่อกดแล้วจะได้รับ stack ulti สามหน่วย และกางอาณาเขตให้กับเพื่อนร่วมทีม และมอบ buff damage จริงถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์โดยอาณาเขตจะมีระยะเวลา สอง turn และจะลดลงเมื่อเริ่ม turn ของ Cyrene ต่อมาเราจะมาพูดถึงพรสวรรค์ของ Cyrene พรสวรรค์ผมจะแบ่งเป็น สอง part ซึ่งผมจะพูดถึง part แรกก่อน เราจะมาทำความรู้จักกับ อนาคต เมื่อตัวละครหรือภูตความทรงจำที่มีเอฟเฟกต์อนาคตได้ทำการ action Cyrene จะได้รับ stack ulti เพิ่มขึ้น หนึ่ง แต้ม และหลังจาก action จะเสียเอฟเฟกต์อนาคตไป ซึ่งเงื่อนไขการได้รับอนาคต ก็จะมีอยู่ สาม วิธี วิธีแรกแค่เริ่มเกมมา ทุกคนก็จะได้เอฟเฟกต์อนาคตไปกันฟรีๆ เยี่ยมไปเลย วิธีที่สอง ทุกคนจะได้รับอนาคตหลัง Cyrene จบ action ว้าว วิธีที่สาม เป็นความสามารถเพิ่มเติมที่ถ้าอัปเกรดแล้วจะทำให้ภูตความทรงจำมีอนาคตตลอดไป ต่อให้ทำการ action กี่ครั้งก็จะไม่เสียอนาคต ดีมากๆครับ รีบไปอัปเกรดกันเลย สกิล Ultimate Cyrene จะทำการอัญเชิญภูตความทรงจำของเธอออกมา ซึ่งหน้าตาเหมือนเธอแต่มีขนาดที่ใหญ่กว่ามาก และภูตความทรงจำจะได้รับ action ทันที เหมือนกับเจ้ามังกรของน้องข้าว ซึ่งภูตความทรงจำของเธอจะมี skill ให้เลือกใช้ สอง skill ระหว่างโจมตีหมู่กับสนับสนุน ซึ่งผมแนะนำให้ใช้สนับสนุน เพราะว่าเธอจะมอบ buff เฉพาะตัวให้แก่ผู้สืบสายโลหิตทอง ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องมาพูดถึงกันอย่างแน่นอน แต่ถ้าหากผู้ที่ถูก buff ไม่ใช่ผู้สืบสายโลหิตทอง Cyrene จะ buff เพิ่ม damage ให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แทน การกดท่าไม้ตาย นอกจากจะอัญเชิญภูตความทรงจำแล้ว ยังเติม ultimate ให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด เท่านี้ยังไม่พอ ยังมีการเพิ่ม เอช พี สูงสุดของ Cyrene กับภูตความทรงจำถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์และยังลบ debuff ประเภทควบคุมให้กับเพื่อนๆในทีม แล้วเธอก็จะลบ debuff ทุกชนิดออกจากตัวเองด้วย เงื่อนไขในการกด ulti ครั้งแรกคือ ยี่สิบสี่ stack แต่เวลากดใช้จะกินแค่ สิบสอง stack นะ ต่อมาจะพูดถึงพรสวรรค์ part สอง หรือก็คือพรสวรรค์หลัง ulti นั่นเอง หลังกด ulti เราจะอยู่ในสถานะริ้วคลื่นแห่งอดีต เราจะได้เอฟเฟกต์มา ห้า อย่างด้วยกัน เอฟเฟกต์แรกจะทำให้เรากด ulti ได้โดยใช้แต้มเพียง สิบสอง จาก ยี่สิบสี่ เราก็จะเรียกภูตความทรงจำออกมาใช้งานได้อีกครั้ง และจะสามารถเก็บ stack ulti ได้สูงสุดถึง ยี่สิบเจ็ด เอฟเฟกต์ต่อมาจะมีการเพิ่มอัตรา cri ให้ Cyrene กับภูตความทรงจำของเธอ มากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์ที่ สาม จะเปลี่ยนการโจมตีปกติของ Cyrene ให้กลายเป็นการโจมตีหมู่ แถมยังสร้างอาณาเขตของสกิล E ขึ้นมาด้วย และเอฟเฟกต์ที่ สี่ จะทำให้อาณาเขตอยู่อย่างถาวร จากที่เดิมทีอยู่แค่ สอง turn เอฟเฟกต์สุดท้าย เธอจะมอบ buff ที่ทำให้เพื่อนร่วมทีมและภูตความทรงจำทั้งหมด สร้าง damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมาความสามารถเพิ่มเติม Cyrene จะได้ stack ulti เริ่มต้นเพิ่มขึ้น ถ้าในทีมมีผู้สืบสายโลหิตทอง หรือตัวละคร part ความทรงจำ หนึ่งตัวได้ สอง stack สองตัวได้ สาม stack และถ้ามีครบ สาม ตัวจะได้ถึง หก stack ต่อมาเป็นอีกหนึ่งความสามารถเพิ่มเติม ถ้าความเร็วของ Cyrene ถึงหรือเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เธอจะทำให้เพื่อนๆสร้าง damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เราจะมาดู skill เทคนิคกัน Cyrene จะทำการกางอาณาเขต และจะหยุดเวลาศัตรูที่อยู่ใกล้ตัว อีกทั้งยังได้รับความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อเข้าต่อสู้ จะกางอาณาเขตของสกิล E ทันที และแจก buff ให้กับเพื่อนๆ ในส่วนของ part นี้ ผมจะพูดถึงแค่ของบางตัวละครเท่านั้น โดยตัวที่ผมจะพูดถึงก็จะมี Cyrene แคสตอริส เอเวอร์ไนท์ และไฮยาซีน เราจะมาเริ่มกันที่ Cyrene Buff ของ Cyrene จะมีเอฟเฟกต์อยู่สองอย่างด้วยกัน อย่างแรก เมื่อเธอปล่อยท่าไม้ตาย หรืออัญเชิญภูตความทรงจำ เธอจะได้รับสิ่งที่เรียกว่า เรื่องราว จากที่เห็นตอนนี้เรามีเรื่องราวอยู่ทั้งหมดสองหน่วย เป็นเพราะว่าเราปล่อยท่าไม้ตายและเรียกภูตความทรงจำออกมาพร้อมกัน แล้วถ้าหากเมื่อไหร่ที่เราทำการปล่อยท่าไม้ตายอีกหนึ่งครั้ง เราจะได้รับเรื่องราวครบสามหน่วย จากนั้นภูตความทรงจำของ Cyrene จะทำการยิงท่าฝนดาวตก ส่วนเอฟเฟกต์ที่สองจะเพิ่ม damage ให้กับท่าฝนดาวตก ตามจำนวนของเพื่อนร่วมทีมที่เคยสร้าง stack ulti ให้เธอ หรือพูดง่ายๆก็คือ ยิ่งเพื่อนในทีมเยอะ ท่านี้ก็จะยิ่งแรง ต่อไปเราจะมาพูดถึง Castorice เมื่อ Castorice ได้รับ buff จาก Cyrene เธอจะสามารถเก็บ Ultimate ได้ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเดิมทีจะเก็บได้เพียง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และถ้ายิ่งเก็บได้เกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มามากเท่าไหร่ skill ระเบิดตัวเองของมังกรก็จะยิ่งแรงมากขึ้นเท่านั้น โดยสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวละครต่อมา Evernight เมื่อ Evernight ได้รับ buff จาก Cyrene เธอจะได้รับเอฟเฟกต์ทั้งหมด สาม อย่าง เอฟเฟกต์แรก เมื่อเธอปล่อย skill ต่อสู้หรือท่าไม้ตาย เธอจะได้รับ stack แมงกะพรุนเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งหน่วย เอฟเฟกต์ที่สอง เมื่อ Evernight ปล่อย skill ต่อสู้ เธอจะแจก Critical Damage ให้ภูตความทรงจำของเพื่อนร่วมทีม เป็นจำนวน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ จาก Damage Critical ของเธอ ซึ่งเดิมทีจะแจกแค่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์ที่สาม การระเบิดตัวเองของน้องแมงกะพรุน จะสร้าง damage เพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และตัวสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ก็คือ ไฮยาซีน ไฮยาซีนจะเป็นตัวละครที่ได้รับ buff จาก Cyrene โดยที่ Cyrene ไม่จำเป็นต้องกด buff ใส่เธอโดยตรง เพราะไฮยาซีนจะได้รับ buff สอง stack ทันที หลังจากภูตความทรงจำของ Cyrene จบ action และเมื่อไฮยาซีนใช้ท่าไม้ตายหรือ skill ต่อสู้ เจ้าม้าอ้วนจะทำ damage แรงขึ้นถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ โอ้ เกือบลืมไปอีกหนึ่งอย่าง ถ้า Cyrene ปล่อย ulti ใส่ไฮยาซีนโดยตรง ไฮยาซีนจะได้รับพลังงาน ยี่สิบสี่ หน่วย ต่อมาเราจะมาพูดถึง build ของ Cyrene กัน ในส่วนของ Relic ผมจะแนะนำเป็น สอง เซตนี้ ซึ่งคุณจะเลือกใส่อันไหนก็ได้ และในส่วนของ Ornament ก็จะมีให้เลือกใส่ สอง เซตเช่นกัน ส่วน Main Stat ของแต่ละชิ้น ก็เลือกใส่ตามนี้ได้เลยครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นเป้าหมายของ status หลักๆ ที่คุณจะต้องทำให้ได้มากกว่าหรือเท่ากับ และในส่วนของ Light Cone Light Cone ประจำตัวจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด สำหรับใครที่ไม่มีประจำตัว ให้ใส่ Light Cone ของร้านค้าเฮอร์ต้าได้เลยครับ และทีมที่โหดที่สุดของ Cyrene ก็คือ ทีมสาวสวยระดับ ห้า ดาวนี้เลยครับ ส่วนใครที่มีตัวละคร limited สี่ตัวนี้ไม่ครบ ก็เลือกตัวแทนด้านล่างนี้ไปใส่ได้เลย
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง NAMIXX เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบ เราเจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ